ช่วงนี้มัน เงียบเหงาจริง เออเอาโปรแกรมเบรกทีมชาติฮะก็เตะกันไปโครมโครมโครมแต่ว่า แหมโดยส่วนตัวนะต้องยอมรับว่ามันเงียบเหงานะฮะมันไม่ได้คึกคักเหมือนฟุตบอลลีกอาจจะด้วย อ่ะส่วนหนึ่งผลงานมันดีด้วยนะมันก็กำลังติดลมมันกำลังค้างคานะอยากจะ ใส่ให้มันต่อเนื่องอยากจะลุยให้มันเต็มที่แต่ว่าอ่ะก็อย่างที่รู้กันช่วงนี้มันเป็นเบรกทีมชาติก็อีกสักหนึ่งสัปดาห์ถึงจะกลับมาลุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกนะฮะก็ทนเบื่อทนเหงากันไปก่อนก็แล้วกันใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แต่ว่าช่วงนี้ครับขอบคุณไปด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับขอบคุณด้วยนะฮะกับสายเกมเมอร์นะครับ เอฟ ซี Mobile ครับใครโหลดติดมือถือไว้รับรองว่าไม่เงียบไม่เหงาแน่นอนฮะ เอฟ ซี Mobile สายเกมเมอร์ฝากด้วยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเจ้านะครับมั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนครับปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ Avery Dennison ที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลกนะครับใครสนใจนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม supreme ดอท พี พี เอฟ ดอท เอเวอรี่เดนิสัน ดอท ที เอช นะครับยาวหน่อยแต่เดี๋ยวลองไปดูในลิงก์ที่ผมแปะๆไว้ให้ก็แล้วกันนะสำหรับใครที่เป็นสายแบบรักรถดูแลรถนะฝากไว้ด้วยกับฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลกนะครับ Avery Dennison นะครับและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ แอล ดี ซี Dental นะครับศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางความปลอดภัยสูงฉลองครบรอบ สามสิบ ปีและก้าวสู่ปีที่ สิบ ของการเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับจับมือกับ Invisalign เครื่องมือจัดฟันใสอันดับหนึ่งของโลกนะครับร่วมกันจัดแคมเปญใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาฮะเพียงจัดฟันใสที่ แอล ดี ซี ทุกสาขานะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ รับไปเลยครับตั๋วเครื่องตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับพร้อมที่พักสามคืนที่ลอนดอนครับและได้บัตรเข้าชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่เชลซีกับลิเวอร์พูลฟรีทุกเคสนะครับย้ำเลยนะครับว่าฟรีทุกเคสไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอจับรางวัลไม่ต้องจับสลากใดๆทั้งสิ้นห้องพักก็พักกันที่ลอนดอนเป็นห้องพักแบบเดี่ยวด้วยใครที่ไปคนเดียวก็สามารถนอนกันคนเดียวสบายๆได้เลยหรือใครไม่สะดวกแล้วได้รับสิทธิ์ไปสามารถโอนสิทธิ์เดินทางให้กับคนอื่นได้อีกต่างหากนะครับสิทธิ์จัดฟันใสพร้อมไปดูบอลที่อังกฤษสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนอีกต่างหากครับแจกหนักขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับที่ แอล ดี ซี Dental ทุกสาขาทั่วประเทศ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับหรือว่าจะ แอดไลน์ไปก็ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท แอล ดี ซี Dental เช่นเดียวกับ Facebook Fanpage ครับ แอล ดี ซี Dental หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ดี ซี เดนทัล ดอท คอม นะครับจัดฟันใส Invisalign ที่ แอล ดี ซี ได้ไปดูบอลที่อังกฤษฟรีไม่ต้องลุ้นนะครับเอาละฮะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆฝากไว้เลยนะใครที่ อยากจะออกไปตามหาความฝันไปแอนฟิลด์ไปดูทีมรักสักครั้งหนึ่งในชีวิต โอกาสมาแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้แจ็คเล็กกับบกชัยฮะสุดยอดนักพากย์จาก True Vision แพ็คคู่จะพาแฟนหงไปตะลุยตามหาความฝันกันถึงอังกฤษครับ เดินทางวันที่ ยี่สิบหก ถึง สี่ ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปดู สอง แมตช์แบบบิ๊กแมตช์เลยนะครับ เล่นในแอนฟิลด์ทั้งคู่ เกมแรกเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศค่ำคืนของฟุตบอลยุโรปกัน ว่ามันมีมนต์ขลังมีเสน่ห์ขนาดไหนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมเจอกับแมนซิตี้ครับ คู่ปรับตลอดกาลในช่วงหลังๆที่มีพรีเมียร์ลีกมา เป็นการเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้นะครับ นอกจากจะได้ชมเกมฟุตบอลแบบจุใจแล้วเนี่ย ทั้งผมเองแล้วก็ตัวบกชัยเองก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในแบบฉบับที่อาจจะไม่เคยมีใครพาไปก่อนมาก่อนก็ได้นะ เช่นไปตำนานเมืองแดร็กคูล่าฮะ ผมว่าไม่น่าจะมีทัวร์ไหนที่จัดดูบอลแล้วพาไปดูตำนานเมืองเก่าแดร็กคูล่านะอ่ะลองดูที่สำคัญฮะ สายช้อปปิ้งก็ไปกันแบบเต็มๆที่ Outlet ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกาะอังกฤษครับ Bicester Outlet ฮะ มีแบรนด์เนมเยอะแยะมากมายของเล็กของน้อยกระจุกกระจิก มีครบทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ ทัวร์สนามแอนฟิลด์ครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตแนะนำว่า ไปเถอะครับ ถ้าใครมีกำลังไปเถอะครับ ทัวร์สนามแอนฟิลด์สนามของทีมรักของพวกเราครับ ไปดูด้วยกัน ราคาพิเศษเลยนะครับ Early Bird ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จากราคาปกติ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ราคานี้จะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำครับ ตอนนี้ราคาพิเศษ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปได้ที่ ไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้ให้กันแล้วกันนะครับ แอดไลน์ไปพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัท บี ซี Journey นะครับ ร่วมกับแจ็คเล็กแล้วก็บกชัยนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ อันนี้เป็น กิจกรรมของผมเองนะฮะ ใครที่อยากไปดูฟุตบอลที่อังกฤษก็ติดตามแล้วก็แอดไลน์หรือว่าจะโทรไปสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ เอาละฮะ อย่างที่บอกไป เอ่อมันเป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะ ก็มีทั้งเนชั่นลีก มีโน่น มีนี่ มีนั่น มีอุ่นเครื่องสารพัดสารเพเยอะแยะไปหมด ในบรรดานักเตะของลิเวอร์พูลก็มีลงทำการแข่งขันกันไปแล้วบ้างนะครับอ่าอย่างทีมชาติอังกฤษคืนนี้เดี๋ยวจะลงทำการแข่งขันด้วยก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้อลิสันเบเกอร์เล่นกับบราซิลนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นกับอาร์เจนตินาก่อนเกมเนี่ยมีข่าวว่าเจ็บมาจากแคมป์ของลิเวอร์พูลสุดท้าย เอาลงสนามเฉยเลย ยิงประตูได้เจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก แล้วก็จับแยกซ้อมเพื่อจะลงเจอโคลัมเบียนัดหน้าอีกอ้าวก็งงกับเขาเหมือนกัน ถ้ามันเจ็บมึงเอาลงทำไมคำถามแรก อย่างที่สองพอลงไปแล้วมันเจ็บ แทนที่มึงจะให้พัก มึงก็ยังให้แยกซ้อมเพื่อไปลงนัดหน้าอีกเออเอาเข้าไป แทนที่จะให้นักเตะตัวหลักกูได้พักบ้างนะฮะอ่าลุยดิอาสอ่ะลงกับโคลอมเบียทำประตูได้ เรียกว่าเป็นการทำประตูเรียกเรตติ้งซะหน่อย เรียกค่าเหนื่อยเพิ่มซะหน่อยอ่ะเจ้าหน้าที่สโมสรลิเวอร์พูลเห็นฟอร์มของดีอาร์สขนาดนี้แล้ว ถ้าจะไม่เติมค่าเหนื่อยให้ ไม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้ ไม่ต่อสัญญาให้ ก็ไม่รู้ว่าไงเหมือนกันนะครับที่เหลือคนอื่นๆ เอาแบบที่พอนึกออกนะอ่ะคอนเนอร์บรัดลีย์นะครับ ลงเล่นกับไอร์แลนด์เหนือนะ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ไปเล่นในตำแหน่งที่เป็นมิดฟิลด์เหมือนยืนทางฝั่งขวา ช่วงนี้ใครที่เงียบเหงาก็อย่างที่บอกฮะ ก็ติดตามนักเตะของพวกเราที่กระจายไปอยู่กับชาตินั้นชาตินี้กันไปก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ลุ้นว่าอย่าให้มีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมาที่แคมป์ของ แอคซ่า Training ก็แล้วกัน เพราะว่าแหมมันกำลังเริ่มต้นด้วยสวยนะ สามนัดที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจพอสมควร ก็น่าติดตามเหมือนกันว่าหลังจากกลับมาจากเบรกทีมชาติ ถ้าตัวนักเตะยังอยู่กันครบๆ ผลงานต่อไปจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะผมมีโปรแกรม ห้า นัดถัดไปมามาพูดคุยกันหน่อยก็แล้วกันอ่ะเอาไปเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะลิเวอร์พูลจะต้องเล่นในบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ในสุดสัปดาห์หน้า แล้วต่อจากนั้นก็ไปเจอบอร์นมัธ เสร็จแล้วก็ไปเยือนเจอกับวูฟสองเยือนเลย ก็คือไปเยือนวูฟเสร็จเยือนพาเลซต่อ แล้วก็ได้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์เจอกับเชลซี ห้า นัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกเป็นในบ้าน สาม นัด เกมเยือน สอง นัดอะคิดเห็นยังไง คิดว่าจะได้สักกี่แต้มอ่ะพูดตรงนี้ดูตรงนี้ถ้าถามส่วนตัวผม ผมมองถึง สิบห้า แต้มเต็มด้วยซ้ำแต่ว่าถือว่าจริงๆมันจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ เพราะมันมีอีกหลายปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบเช่นคาราบาวครับ มันเตะคั่นกลางสัปดาห์ด้วย มีแชมเปี้ยนลีกลงเตะคั่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะได้ สิบห้า แต้มเต็มเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ถามว่าถ้าดูจากชื่อชั้นนะตอนนี้ ดูจากการเล่นในบ้านแล้ว ถามว่าทำทำได้ไหม ถ้าดูจากหน้ากระดาษมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าในความเป็นจริงจะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงคิดเห็นยังไง ก็ลองส่งมาพูดคุยกัน อันนี้ก็พยายามหาเรื่องมาพูดคุยกันแบบเพลินๆกันแล้วกันนะ ในช่วงที่ผมก็เบื่อเบื่อ เพราะว่าทีมชาติเอาบอกตรงๆไอเนชั่นลีกเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความสลักสำคัญของมันเท่าไหร่ โอเค มันอาจจะสำคัญกับทีมเล็กๆกันนะก็เข้าใจแต่ว่า ไม่รู้สิ เราก็รู้สึกว่าโปรแกรมมันถูกเพิ่มเข้ามาโดยที่มันไม่จำเป็นอ่ะเฉพาะในลีกโปรแกรมมันก็เยอะมากแล้วอ่ะก็ต้องมาแบ่งมากระจายมาเตะทีมช่วงทีมชาติที่เราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญว่าการเป็นแชมป์เนชั่นลีกนี่มันสำคัญตรงไหน หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็สุดท้ายโปรแกรมฟุตบอลมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ ก็ต้องพัฒนากันไป ปรับตัวกันไปตามยุคตามสมัยก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันใหม่ก็แล้วกันหลังเกมของทีมชาติอังกฤษ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเทรนต์จะได้ลงสนามหรือเปล่าในยุคของกุนซือคนใหม่อย่างลีคาสลีย์นะที่ชุดนี้ก็เรียกนักเตะมา ดาวรุ่งหน้าใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะเลยไปรอลุ้นกันก็แล้วกันอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา พูดคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe กับกดโน่นกดนี่กดนั่นอ่ะมีอะไรก็กดกดไปเถอะกดให้มัน เปิดการมองเห็นหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้พี่มาร์กก็ยังคงเล่นงานเพจของเราอย่างต่อเนื่องนะครับฝากไปด้วยใครดูแล้วชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ